สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือที่หลายๆคนรอคอยรอจนท้อรอจนไม่อยากเล่นแล้วนั่นเองเนาะในส่วนของตัว Carx Street เวอร์ชัน Android นะครับสำหรับ Carx Street เวอร์ชัน Android นะครับเพิ่งมีข่าวอัปเดตเมื่อคืนเนาะหลังจากที่ iOS เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว Carx Street กันบ้างเนาะ เหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมครับเขาก็สวัสดีพวกนักแข่งหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องการส่งข้อความหรือว่าโพสต์นี้นะครับให้ผู้เล่น Android โดยตรงอะไรประมาณนี้นะก่อนอื่นเขาบอกว่าขอบคุณนะครับทุกคนที่อดทนรอใช่หรือเปล่าเราอดทนรอกันหรือเปล่าหรือว่าเราไม่มีทางเลือก <laughs> อะไรประมาณนี้นะต่อมาท่านผู้ชมครับสำหรับตรงนี้เนาะเขาก็บอกว่า8 ปีนะครับในประวัติของค่ายเขาเนาะเขาพยายามพัฒนาในส่วนของตัวเกมให้มีคุณภาพสูงนะครับผมในส่วนของตัว Carx Street เช่นกันเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ออกช้าเนาะอันนี้ก็บอกนะ Android version นะครับผมยังไม่ออกตอนนี้นะครับผมต่อมานะครับตรงนี้เขาจะบอกเกี่ยวกับเรื่องดาวน์โหลดนะครับในส่วนของปัญหาของแต่ละคนอะไรทำนองนี้นะครับผมเนาะแล้วก็เขาบอกว่าตรงนี้นะครับน่าเสียดายที่เขาตัดสินใจช้าเกินไปนะครับมันใช้เวลาในการดำเนินการนานกว่าปกติหรืออะไรแบบนี้นะครับผมทำให้โครงการนี้ล่าช้านะผมสรุปแบบ คร่าวๆนั่นเองท่านผู้ชมครับตรงนี้เนาะณตอนนี้นะครับผมเขากำลัง ศึกษาคุณสมบัติในส่วนของตัวกราฟิกต่างๆนะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับต้องบอกเลยว่า iOS แม่งหลายรุ่นก็เด้งนะอันนี้ <laughs> ฟังจากแฟนๆมานะท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ทีมงานเขากำลังโฟกัสนะเวอร์ชัน Android นะไม่ต้องกลัวมาแน่นอนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะแบบเอาแบ่งปันความคืบหน้าอาจจะมาโพสต์อัปเดตนู่นนี่นั่นกันบ้างนั่นเองเนาะแล้วก็เขาจะบอกนะครับผมตอนนี้เรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อเปิดตัวเวอร์ชัน Android นะครับ ปีนี้นะ this year เดี๋ยวเรามาดูกันครับเหลืออีกเดือนเดียวนะมันจะเปิดหรือเปล่านะอันนี้ก็ประกาศเต็มๆแล้วนะครับระบุมาด้วยนะก็คือปีนี้นะ หวังว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจาก ทุกท่านและคนที่เข้าใจนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยอะไรประมาณนี้นะนี่ก็แปลให้แบบคร่าวๆแล้วผมไม่ได้เก่งภาษาใดๆนะครับอาจจะแปลผิดแปลถูกไงขออภัยแล้วกันนะเอาแบบสรุปสั้นๆเลยนะเขาบอกว่าเขาก็พยายามนะพัฒนาตัวเกมอย่างหนักนะครับเพื่อเปิดในปีนี้นะครับผมแต่ตรงเนี้ยมา this year จริงไงแต่ไม่รู้ว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะครับเคยระบุเดือนมาแล้วก็เลื่อนอีกแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะอัปเดตข่าวสารเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ